สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโรป้าลีกในรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกประจำเช้าวันศุกร์ที่ 9 เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อาแจกครับเปิดบ้านแพ้กับหมาป่าโรม่าไป 1-2 ฮะ โดยที่เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านอาแจกนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากดาวิดคราเซนครับยิงเข้าไปนาทีที่ 39 และมีโอกาสบวก 2-0 ด้วยนะจากจุดโทษของดูซานทาดิตในนาทีที่ 53 ครับแต่ว่ายิงไม่เข้าครับพอทำไม่ได้ครับก็เลยโดนโรม่าตีเสมอจากลอเรโซเปเยกินีนาทีที่ 57 แล้วก็โรเจอร์อีบานเยสยิงประตูชัยให้โรม่าในนาทีที่ 87อาร์เซนอลวันนี้เสมอกับสลาเวียปาร์คไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากนิโคลัสเปเป้นาทีที่ 86 ก่อนที่โทมัสโฮเลสจะมายิงตีเสมอให้ทีมเยือนในนาทีที่ 90+4 นะฮะ ดินาโมซาเกร็บวันนี้เปิดบ้านแพ้กับเบียริวไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากจุดโทษของเกลัดโมเรโนในนาทีที่ 44 แล้วก็กานาดาครับแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดไป 0-2 แมนยูครับได้ประตูชัยจากมาคัสแรดฟอร์ดในนาทีที่ 31 และก็จุดโทษของบรูโน่ เฟร์นันเดสในนาทีที่ 90+1 ซึ่งโปรแกรมในเลกที่ 2 ครับจะเตะในคืนวันพฤหัสหน้าต่อเช้าวันศุกร์ที่ 16 เมษายนนะฮะทีมเหย้าเยือนก็จะสลับกันเตะนะฮะก็ทีมที่เล่นเยือนในคืนนี้ก็จะกลับไปเล่นในบ้านตัวเองในสัปดาห์หน้านั่นเอง และนี่ผมทวนให้เห็นอีกรอบนึงนะครับผมในรอบรองชนะเลิศเนี่ยที่เขาประกบคู่กันไว้แล้วนะครับผมผู้ชนะระหว่างกานาดากับแมนยูจะไปเจอผู้ชนะระหว่างอาแจกกับโรม่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งผู้ชนะระหว่างดินาโมซาเกร็บกับเบียริวจะเจอผู้ชนะระหว่างอาร์เซนอลกับสลาเวียปาร์คนั่นเอง